สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้ เรามาพักที่นี่ค่ะเรามาถึง ค่ำไปหน่อยนะคะ จะพาชมเล็กน้อยค่ะ ห้องพักสำหรับคืนนี้ค่ะ นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปชมบรรยากาศรอบๆด้านนอกกันนะคะ นี่ให้ดูเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากว่าเราเที่ยวชมที่อื่นมาค่ะก็จะเดินทางมาถึงมืดไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับห้องตรงแพริมน้ำตรงนี้นะคะ ไว้พรุ่งนี้ไปดูต่อค่ะ เช้าแล้วค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะมองไปรอบๆหมอกนะคะ ทั้งที่มันก็เป็นหน้าร้อนแล้วนะคะตอนนี้แต่อยู่ใกล้น้ำเนี่ย มีหมอกนะคะ น้ำก็ใส มากเลยค่ะ เย็นสบายนะคะสำหรับเมื่อคืนที่ ตื่นขึ้นมานี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เย็นสบายนะคะ หน้าที่พักของเราค่ะ ข้างหน้ายิ่งสวย
จังหวัดนี้เอิ้นภาคกลางช่วงไป
ไม่ใช่ มันคือจังหวัดกาญจนบุรี
เออเอออยู่
เปลี่ยนชุดมาพายเนี่ยสวย
คืนเราพักที่นี่นะคะ อากาศดีดี อากาศดีมากเลยนะคะปลาก็เยอะด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห สวยสวยสวยนะคะบรรยากาศเย็นเย็น อากาศเย็นสบายนะคะ เย็นจริงๆเลย สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีชาวโลก
เป็นยังไงครับก้าหลับสบายไหมลูก
สบายแต่ก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกแดง
สบาย แล้ว อุ้ยตุ๊กแกร้องกี่ครั้ง
หลายครั้งแต่ยายบอกแต่ยายบอกว่ามันร้องมันร้องกี่ครั้งยายจะเอาไปซื้อหวย
เหรออุ้ยจะรวยกันแน่ๆเลยวันนี้ รวยแน่ๆเลยนะจ๊ะ เรามาเที่ยวแบบนี้
ตาม
โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ เย็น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 
ก็มันเป็น สวยถูกใจไหม
นะ อากาศเย็นสุด
คือ
ชอบเลยเนี่ยหมอกก็เต็มเลย
น้ำสะอาดมาก
ตาหลับสบายไหมตา
รีสอร์ทสปา
หื
เป็นสปา
ม
นั่งรถเหนื่อย
น้ำ
แม่กล้าหันไป
น้ำคาคีรี
กล้าหันไปหันไปหาพ่อ
รีสอร์ท
เอาแม่ขึ้นได้เหรอ
ระวังตกนะ
บรรยากาศรอบรอบ
มันไม้คมนะ
ด้านบนนะคะ
ขึ้นฝั่งนั้นลูก
ด้านบนของที่พักมีสวนหย่อมให้ชมนกชมไม้
ขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นเลยขึ้นก่อน
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย โยกเยกเลย
อันนี้อะไรกะ
ต้องไปนั่งขี่ม้าว้า แม่ก้าวไม่ไหวอ่ะ
ไม่เอานะ ถ้ารู้อยู่แม่ทำได้
อ่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด
แม่ทำไมแม่นั่งอย่างเงี้ย
แปด แม่จะตอบนะสิ
ไม่เอานะเห็นไหมกล้าไม่ตกเลย
จับดีๆนะ ไปไปลงไปขี่ชิงช้ากับพ่อ
ไม่เอา
ไปไปขี่ชิงช้ากับพ่อ
ไม่เอา
พ่อมีชิงช้าสองอันก่อนตะปูมันจะบาดขาไปขี่ชิงช้าก่อนบาดหรือยัง
นั่งอะไรเปียกเปียกแห้ง
หมอก
จะค่อยเรียกพ่อมาขี่ นี่มันต้องขี่อย่างนี้คุณตา
ตรงนู้นนะคะที่พัก เดินลงไปตรงนู้นนะ ที่พัก ส่วนตรงนู้นคือ ที่ทานข้าว นู่นนะคะ มองเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันแล้ว ระหว่างทางชมวิวทิวทัศน์ก่อน เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ สวยงาม